เวิร์กช็อปตัดต่อภาพ หลายคนอาจจะเคยเห็นภาพแปลกๆ ที่ใช้เทคนิคของ Photoshop ช่วยในการตัดต่อภาพ ซึ่งการตัดต่อภาพก็ทำได้หลากหลายวิธี และในเวิร์กช็อปนี้เราจะยกตัวอย่างการตัดต่อภาพทิวทัศน์ ซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์ดังภาพนี้ค่ะ ก่อนอื่นก็ให้คุณเปิดภาพหลักขึ้นมาก่อน และให้เปิดภาพแรกที่จะนำเข้ามาตัดต่อ ไปไว้ในภาพหลัก ซึ่งก็คือภาพอนุสาวรีย์ก็ให้คุณใช้เครื่องมือ Move Tool คลิกลากภาพดังกล่าวเข้ามาไว้ในภาพหลักค่ะ ต่อไปก็ให้คลิกเลือกเครื่องมือ Magic Wand Tool แล้วให้คลิกลงบนพื้นที่สีดำเพื่อลบส่วนที่เป็นท้องฟ้าสีดำออกไป สำหรับตรงฐานอนุสาวรีย์เราไม่ต้องการลบ ก็ให้เลือกใช้เครื่องมือ Rectangular Marquee Tool จากนั้นให้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วทำการยกเลิก Selection ในส่วนนั้นค่ะ จากนั้นก็ให้กดปุ่ม Delete เพื่อลบส่วนที่ไม่ต้องการออก ขั้นตอนต่อไปก็ให้คุณกดปุ่ม Ctrl D เพื่อยกเลิก Selection และไปที่คำสั่ง Edit เลือก Transform และเลือก Scale ค่ะ ปรับย่อภาพให้มีขนาดเล็กลง ให้คุณเห็นว่าเหมาะสมกับภาพนะคะ แล้วก็นำไปวางยังตำแหน่งที่ต้องการค่ะ และที่ตรงฐานอนุสาวรีย์ก็ให้เลือกใช้เครื่องมือ Eraser Tool เลือกปรับขนาดหัวแปรงให้เป็นแบบ Soft เลือกขนาดตามความเหมาะสมนะคะ แล้วลบภาพให้ดูกลมกลืนกันค่ะ ลบส่วนที่ไม่กลมกลืนให้ดูกลมกลืนกับภาพมากที่สุดนะคะ จากนั้นก็ปรับสีให้แนบเนียนมากขึ้น โดยก่อนอื่นก็ให้ปรับค่า opacity เป็น 80% ค่ะ ต่อไปให้ไปที่คำสั่ง Image เลือก Adjustment และเลือก Brightness or Contrast ค่ะ เลือกปรับค่า Brightness ให้เป็น -10 และค่า Contrast เป็น -60 ค่ะ คลิกโอเค ต่อไปให้คลิกลาก layer ที่ 1 มาทับกับปุ่มสร้าง layer ใหม่ค่ะ และให้ไปที่คำสั่ง Edit เลือก Transform และเลือก Flip Vertical แล้วเลื่อนภาพที่กลับแล้วมาวางในลักษณะของเงาสะท้อนในน้ำค่ะ โดยเลือกวางในตำแหน่งที่ให้ดูกลมกลืนและดูสมจริงสมจังนะคะ ต่อไปก็ให้ไปเลือกคำสั่ง Filter เลือก Distort และเลือก Ocean Ripple ค่ะ ให้ปรับค่า Ripple Size ให้เป็น 1 และปรับค่า Ripple Magnitude ให้เป็น 1 เช่นกันค่ะ คลิกโอเค ต่อไปให้คลิกที่ปุ่ม Add Layer Mask และคลิกเลือกเครื่องมือ Gradient Tool เลือกเป็นแบบ Linear Gradient ค่ะ และทำการลากจากบนลงล่าง เพื่อสร้าง Gradient ค่ะ ตรงส่วนที่เป็นส่วนกลับของอนุสาวรีย์นะคะ จากนั้นให้คลิกที่ layer thumbnail ของ layer นี้ แล้วปรับค่า opacity ให้เป็น 50% ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เปิดภาพอีกภาพหนึ่งขึ้นมาที่จะทำการตัดต่อ ซึ่งก็เป็นภาพคนนะคะ เราจะทำการสร้าง selection รอบรูปคนที่ต้องการ โดยคุณอาจเลือกใช้เครื่องมือในการสร้าง selection แบบใดก็ได้ ที่คิดว่าเหมาะสมนะคะ และให้คุณทำการขยายภาพเพื่อให้สะดวกในการสร้าง selection ค่ะสำหรับการสร้าง selection นี้ก็ต้องใช้ความละเอียดมากพอสมควร ในที่นี้เราจะเลือกใช้เครื่องมือ Magnetic Lasso Tool นะคะ ในการสร้าง selection ทำการสร้าง selection รอบบริเวณคน เพื่อเราจะได้นำรูปคนไปวางไว้ในภาพนะคะ ในภาพหลักของเราค่ะ และเมื่อสร้าง selection เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ใช้เครื่องมือ Move Tool ค่ะ ลากส่วนที่เป็น selection ไปไว้ในภาพหลัก จากนั้นก็ให้เลือกใช้คำสั่ง Edit เลือก Transform และเลือก Rotate ค่ะ หมุนภาพเล็กน้อยให้ภาพตรงดูให้สมจริงสมจังค่ะ จากนั้นก็เลือกคำสั่ง Edit อีกครั้ง เลือก Transform และเลือก Scale ค่ะ ปรับขนาดคนให้เล็กลง โดยถ้าคุณต้องการให้อัตราส่วนของภาพคงที่ ก็ให้กดปุ่มชิปค้างไว้ขณะย่อด้วยค่ะ คลิกลากภาพของคนไว้ยังตำแหน่งที่ต้องการนะคะ และจะเห็นว่าภาพคนอาจจะยังไม่แนบเนียน ก็ให้ขยายภาพ แล้วใช้เครื่องมือ Eraser Tool ปรับขนาดหัวแปรงให้เล็ก ปรับที่บน Option Bar นะคะ เลือกให้มีขนาดเล็กพอที่เราจะสามารถใช้งานได้สะดวก จากนั้นก็ลบส่วนเกินออกไปจากภาพค่ะก็ทำการลบ จากนั้นก็ให้ไปที่คำสั่ง Image เลือก Adjustment เลือก Brightness or Contrast ปรับค่า Brightness ให้เป็น 0 และค่า Contrast เป็น -30 ค่ะ คลิกโอเค เราก็จะได้ภาพจากการตัดต่อขึ้นมานะคะ คุณจะเห็นว่าภาพตัดต่อก็ดูแปลกตา และเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง ซึ่งสามารถนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กับภาพอื่นๆได้ แต่ในบางครั้งอาจต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับภาพนั้นๆด้วยค่ะ